จริงๆก็ชื่อ <laughs> หลายฉายาเยอะมากนะ
ฉายาว่าอะไรบ้างอะ
ก็อยู่ที่โรงพยาบาลในวอร์ดก็น้ำมันร้าย
อะไรนะ
<laughs> น้ำมันร้ายน้ำมันน้อย
หน้ามา
ความสุขของตัวเองก็คือแบบไม่อยากกดดัน ก็คือแบบวิ่งสไตล์ตัวเองอะค่ะ อ่า
ยังไงสไตล์ตัวเองยังไง
ก็คือแบบ
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed
เอ่อนักวิ่งทั้งระยะสั้นระยะไกลหัวใจ อย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือระยะทางสะสมต่อสัปดาห์เนาะอย่างดานี่ให้ความสำคัญกับมันแค่ไหน
ก็คือแบบ ก็ต่อต่อสัปดาห์ก็ประมาณ ไม่ถึงร้อยอะค่ะ เพราะว่า วิ่งน้อยมาก แต่ว่า
หมายถึงช่วงนี้นะ
เคย ช่วงนี้ค่ะ ก็คือวิ่งน้อยอยู่ แต่ก็ต้องฟิตตลอดถ้าอยากให้ตัวเองฟิตตลอดก็คือ ไม่ปล่อยวาง
ก็คือวิ่งทุกวันนะนะ
คือใช่วิ่งทุกวันแต่ว่าคือต้องให้ตัวเองแบบฟิตตลอดคือแข็งแรงแล้วก็ คือเวลาพักก็พักแค่วันเดียวอย่างเงี้ยค่ะสองวันอย่างน้อย ถ้าพักยาวก็คือสี่วันนี้ก็
เอ่อ
ก็ต้องเริ่มเหมือนต้องเริ่มใหม่นิดนึงแต่ก็ต้องวิ่งตลอด
อ่า เราเราวิ่งอย่างน้อยที่สุดในกิโลนะสิบโลอย่างเงี้ย
สิบกิโลค่ะ
อืม แล้วช่วงพีคๆก่อนที่จะไปสองร้อยไมล์สามร้อยยี่สิบกิโลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นเก็บเท่าไหร่อะระยะ
ประมาณสามร้อยค่ะสามร้อยสี่ร้อยเนี่ยค่ะประมาณต่อเดือน
อ่ะ สามร้อยสี่ร้อยต่อเดือน
ใช่ค่ะ
อ๋อก็สัปดาห์ละประมาณร้อย
ประมาณสัปดาห์ก็ร้อย
อืม
ก็ต้องวิ่งตลอดให้ร่างกายฟิตอยู่ตลอด
แล้วมี bodyweight มี weight
ใช่ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหม นอกจากซ้อมยาวซ้อมลงคอร์ดลงคอร์ดนี่เท่าที่ฟังนี่สองวันเลยนะ
ก็ ใช่ค่ะ
ถูกไหม
มีลงคอร์ดสองวันค่ะ
easy ก็ easy pace ห้าหกห้าครึ่งอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะประมาณเพนห้าห้าครึ่งอะไรลงมานิดนึง
อ่า easy pace ห้าครึ่ง
ค่ะ
ก็ถือว่าวิ่ง วิ่งเร็วอ่ะ
ค่ะ
วิ่งเร็วในระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะวิ่งยาววิ่งสั้นก็ต้องลงคอร์ด
ต้องลงคอร์ดต้องฝึกซ้อมประจำอะค่ะ
อืม
ก็คือเราจะได้แบบ ร่างกายจะได้แบบฟิตตัวอยู่ตลอดเวลา
อืม
อ่า
ที่ถามนิดนึงบุรีรัมย์อ่ะเราคาดหวังว่าเราจะได้ที่หนึ่ง รุ่นอายุ ไหมอ่ะ
อ๋อไม่ได้คาดหวังอะคือแบบ ขอให้ได้จบประมาณสี่ชั่วโมงคือตั้งใจว่าทำสักสี่สี่ชั่วโมงแล้วแบบ
อ๋อ
เกิดตะคริวตรงน่องขาทั้งสองข้างก็เลยไปไม่ไหว <laughs> ก็เลยประคองตัวเองเรื่อย
วิ่ง pace ตอนนั้นต้องวิ่ง pace ประมาณเท่าไหร่อะ
ๆประมาณ
ถ้าจะให้จบ sub สี่
ก็ต้องมาเพจห้าค่ะประมาณประมาณเพจห้า
ห้าต้นต้น
ขึ้นนิดนึงห้าต้นๆแล้วก็ไม่ก็
อืม
ขึ้นเพจสี่นิดนึงสี่จุดห้า
ซึ่งเราวิ่ง easy ห้าครึ่งอยู่แล้วถูกไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครจะอยากวิ่งแข่งสบายๆก็ให้วิ่ง easy
ใช่ค่ะขอ
ด้วยเวลา
ตามของเรา <laughs> เท่าที่ไหว
อ่า
วิ่งแบบ ความสุขของตัวเองก็คือแบบไม่อยากกดดันก็คือแบบวิ่งสไตล์ตัวเองอะค่ะ อ่า
ยังไงสไตล์ตัวเองยังไง
ก็คือแบบ วิ่งไปเรื่อยๆง่ายๆอะค่ะก็คือแบบไม่อยาก ไม่อยากกดดันตัวเองอะคือแบบ
อืม
ได้เท่าที่ร่างกายไหว
อืม
อ่าไปได้เรื่อยๆก็ก็ไหวค่ะ <laughs> ชอบชอบ
ก็ไหวแหละสามร้อย สามร้อยยี่สิบโลก็ไหว เออ
ก็คือ คนอื่นเขาวิ่งเก่งแต่เราอะไม่เก่งก็คืออาศัยแบบความขยันแล้วก็อดทน
อืม
อ่าซ้อมประจำอยู่บ่อยๆคือ ต้องร่างกายต้องฟิตอยู่ เรื่อยๆเสมอ
เสมอ
อ่าเสมอต้นเสมอปลาย ก็ต้อง
เพื่อนที่เป็นคุณหมอกับพยาบาลเนี่ยเขาแบบรู้ไหมว่าเราไปวิ่งไกลๆอ่ะ
อืม ค่ะ มีค่ะ <laughs> มีหมอเพียบเลยที่รู้จักกันก่อนหน้านี้อ่าอยู่ในเฟซบุ๊กก็เพียบ
เหรอ อ๋อแล้วเขาว่ายังไงอ่ะ
ก็บอกว่าโห ดาด้าเก่งจังเลย <laughs> วิ่งแบบไกลมาก
อ๋อ เอออ๋อชื่อดาด้า
เขาบางคนก็เรียกดาด้าอย่างเงี้ยบางคน
อ๋อดาด้า
จริงๆก็ชื่อ <laughs> หลายฉายาเยอะมากนะ
ฉายาว่าอะไรบ้างอะ
ก็อยู่ที่โรงพยาบาลในวอร์ดก็นางมันร้าย
อะไรนะ
<laughs> นางมันร้ายนางมันน้อย
นางมา อะไรนะ
นางมันน้อย
นางมาน้อย
ใช่ค่ะ
ทำไมอะแสบ
แสบ แสบ คือแบบทำงานแบบต้องเรียบร้อยแบบเหมือนจับ
เป๊ะ
จับต้องเป๊ะอะค่ะ <laughs> แสบค่ะ
อ๋อเป็นคนเป๊ะ
<laughs> ก็แบบเหมือนทำงานแบบ
ดุไหมดุคนไข้ไหม
ไม่ดุค่ะเป็นคนแบบพูดดีอธิบายคนไข้ดีอยู่
อ่า แต่ว่า
แต่บางครั้งเราต้องอดทนแล้วก็เราอธิบายให้เขาให้ฟังให้เข้าใจรู้เรื่องค่ะ
อืมอ่านั่นคือนางมันมารร้ายนางมารน้อย
น้ำมันน้อยค่ะ <laughs> ก็คิมิดะเทอะไรวะคิมิดะเดะ <laughs> เพราะว่า
มีอีกไหมฉายา เออทำไมต้องคิมิดะ
หนูเทพี่เขาอย่างเงี้ยคือชวนไปกินข้าวชวนไปกินบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบเท
อ๋อเท
<laughs> ไม่ค่อยได้ไปกินกับเขามากเพราะว่าชอบวิ่งตอนเย็นประจำ
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยได้ไปกินกับเขาค่ะก็เลยชอบเท
เราอ๋อเทหมูกระทะ
ใช่ค่ะ
ระหว่างหมูกระทะกับวิ่งเราเลือกวิ่งเหรอ
<laughs> วิ่งค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่ยอมไปกับพวกพี่เขา <laughs> กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ชอบเท
อ่า
แล้วเราก็นัดเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็เทเรา
อ่า
<laughs> โดนเทกลับ
อ่านั่นคือฉายาที่สองฉายาที่สามมีไหม ดาด้า
ก็มีดาด้านามันน้อยอย่างเงี้ยคิมิดะเดะอะไรเนี้ยคือไปมาจากคิมิดะเท
อ่า คิมิดะ อ๋อคิมิดะ เท
<laughs> ค่ะ
ชอบเท
ชอบเทเรื่องกิน
อ่า แล้วแต่ถ้าเรื่องวิ่งนี่ชวนได้
ชวนได้ค่ะตลอดเลยคือวิ่งได้
อ่ามาป้ายยาแนะนำสถานที่ซ้อมหน่อย
สถานที่ซ้อมก็ปกติไปเขากระโจมเขาแหลม อ่า
กี่กี่กี่ยอดอะเขาแหลมอะ
เขาแหลม มีหนูวิ่งหนึ่งยอดแต่ว่าไปเขาแหลมน้อยต่อ ตอนนั้นได้ประมาณสักเกือบสี่สิบน่าจะได้สามสิบสี่สิบนี่แหละค่ะ
อ๋อ เขาแหลมมันดีตรงไหนอะไฮไลท์หรือ
โอ้อยู่บนเขาเลยค่ะอยู่บนยอดที่จุดชมวิวสวยๆแล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น อ่า
อ๋อแสดงว่าเราต้องออกแต่เช้ามืดเนี่ย
แต่เช้ามืดก็ประมาณสักตีห้ากว่าจะขึ้นไปแต่ตอนนั้นทำได้ชั่วโมงสิบกว่าสิบหกเนี่ยสิบห้าสิบหกนี่แหละค่ะก็ไปถึงยอดก็พระอาทิตย์ขึ้นพอดี
อ่า
ถ่ายรูปสวยด้วยอ่าแล้วก็ลงมาบางกี้แล้วก็ไปต่อเขาแหลมน้อย
อ่า
ได้ประมาณสักยี่สิบกว่าๆโลเนี่ยแหละค่ะ
อืม
รวม รวมเขาแหลมกับเขาแหลมน้อย
อืมนั่นคือที่แรกเขาแหลมกับเขาแหลมน้อย
อ่า ใช่ ค่ะ
ราชบุรี
ราชบุรีอ่า
อ่าที่ที่สองแนะนำ
ก็มีนครนายกค่ะไปเขาตีนไก่ก็ไป challenge ก็สนุกมากเลยมีเขาหัวหมวกผานางดำแล้วก็น้ำตกสไลด์บันไดแล้วก็มีจุดชมวิวให้ถ่ายรูปผานางดำกับเขาหัวหมวกสวยมาก
ลักษณะของเขาหุบเขาตีนไก่ไป challenge challenge อะไรอ่ะ
ค่ะ ใน challenge ของเขาคือแบบ repeat อะค่ะก็คือไปเขาหัวหมวกก่อนแล้วก็ลงมาก็คือสองรอบนะคะ repeat สองรอบ repeat สองรอบปุ๊บแล้วก็ไปแตะตรงไอ้ตรงที่เขามีจุดสตาร์ทค่ะแตะปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปผานางดำอีก repeat อีกสองรอบแล้วก็อันสุดท้ายก็คือน้ำตกสไลด์บันไดก็คือ repeat สองรอบเหมือนกันก็อันนี้ระยะก็ประมาณสามโลสามโลสี่โลอะค่ะก็ไปกลับก็เกือบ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 เจ็ดแปดเก้าโลนี่แหละค่ะ
อืมนั่นคือที่เราไปทำ
อ่า
challenge
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็มีอันนั้นคือสนามที่สอง
ค่ะ
สถานที่ที่สาม
ก็คือผาตัดค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์
ฮะ
ก็วันนั้นไปช่วงประมาณช่วงฤดูฝนก็จะ repeat กันสองรอบ
กี่โล
ระยะทางก็ประมาณประมาณเจ็ดห้าหกโลค่ะห้าหกเจ็ดโลประมาณนี้ขึ้นไปแล้วก็ลงมาอีกแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้วก็ลงมาอีกสองรอบ
อ่า อ่า
มันจะมีเส้นทางให้ขึ้นสองเส้นมันมีเส้นทางแบบของถนนแบบที่รถออฟรถไปได้แล้วก็พวกไอเอดูโรอะค่ะอ่าอาจจะมีทางขึ้นทางป่าแล้วก็ทางแบบถนน
อืม อืม
อ่าเป็นทางดินนะคะ
อืม
ขึ้นเนินชันๆนิดนึง
ที่ซ้อมอีกที่หนึ่งที่ไปประจ
ก็คือมีที่ระยองค่ะเขายายดาค่ะก็ไปซ้อมอยู่ก็ขึ้นประมาณคือไปหกโลแล้วก็กลับมาหกโลก็คือไปกลับได้สิบสอง
ำมันชันเท่าไหร่เกณฑ์สะสม
ก็ประมาณโหน่าจะมันห้าร้อยได้อะค่ะห้าร้อยกว่าๆ
อ๋อ
พันหนึ่งถ้าถ้าขึ้นประมาณช่องห้าค่ะได้พันหนึ่ง
มัน
ขึ้นลง
มันยากไหมเทียบกับ
ก็มันเป็นทางถนนทางปูนนะคะอ่าก็ไม่ค่อยได้ยากมากแต่ว่าคือเนินก็ชันอยู่เหมือนกัน
อืม ถ้าจัดอันดับความยากง่ายเขายายดาเขาแหลมเขากระโจม
อืม
อ่าเขาตีนไก่
ค่ะ
ลำดับให้มันหน่อยสิ
ก็ต้องเป็นเขาแหลมเขากระโจมอ่าแล้วก็มีเขาตีนไก่แล้วก็เขายายดา
เขายายดาง่ายสุดเหรอ
มันเป็นทางถนนที่แบบวิ่งง่ายค่ะแต่ก็เหนื่อย
อ๋อแล้วแล้วเขาฉลากอ่ะ
เขาฉลากอ๋อใช่เคยไปอยู่ <laughs> ก็ยากพอสมควรไอ้ตรงที่อะไรนะเส้นทางอะไรหมีหมีเส้นรุดหมีอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้เคยไปรอบเดียวเอง
อืม อ๋อ
อ่าก็ยากอยู่เหมือนกันโหดเหมือนกันมันเป็นแบบหนูในป่าอะไรนะป่าไผ่
อ่า
เรียกป่าไผ่อ่า
โอเค ปกติซ้อมกรุงเทพซ้อมที่ไหน
ซ้อมกรุงเทพก็ไปเอ่อสวนจิตรลดาค่ะ อ่า
รอบวัง
รอบวังค่ะ
อ๋อ
วิ่งรอบวังช่วงเย็นๆค่ะตอนที่หลังเลิกงาน
แล้วก็ แล้วไปลงคอร์ดกับโค้ชคมนี่ที่ไหนอะ
ที่สนามกีฬาศุภชลาศัยอะค่ะอ่าวิ่งรอบรอบข้างสนามอ่า
อ๋อ อืม
รอบรอบสนาม
นั่นก็คือที่ซ้อมของดาเป็นประจำ
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนที่เรามาที่นี่ อ่าคือที่ไหนแนะนำหน่อย
อ่าตรงนี้คือสะพานเขียวนะคะก็คืออยู่ระหว่างสวนสวนลุมพินีกับสวนเบญจกิตินะคะก็
อืม
วิ่งได้สบายสามารถวิ่ง city run ได้ค่ะ
อืม
ก็ชิลๆเรียบง่าย
แต่ดาไม่ไม่เคยมาที่นี่
เคยมาค่ะแต่ว่าวิ่งนานๆมาทีเพราะว่าช่วงเวลาหนูไม่ค่อยมีเยอะ
อย่างนี้นะครับคุณทุกคนครับเดี๋ยวดาเนี่ยถ่ายเสร็จต้องไปเข้าเวร
ค่ะ อ่า
ที่โรงพยาบาลถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือไปทำทำหน้าที่
ทำหน้าที่ต่อค่ะมีเวร
วันนี้วันหยุด
วันนี้วันหยุดค่ะแต่ว่าหนูต้องทำงานค่ะ
อ๋อขยันจริง
ปกติไม่ค่อยได้หยุดหยุดแค่วันเดียวค่ะทำงานหกวันแล้วก็หยุดวันเดียวเพราะว่ามีเวรควบต่ออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ๆอืมโอเค
อ่า
วันนี้ขอบคุณดามากเนาะแล้วก็เดี๋ยวต้องส่งกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปวิ่งเล่นกัน
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค